เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย WeChat มาดูกันต่อครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่มาดามทุสโซ
นี่ไง
เดวิดเบคแฮมเดวิดเบคแฮม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ เดี๋ยว นี่คนหรือคนขี้ผึ้งเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย คนนี้ พี่ได้ มาได้ไงอ่ะ
นั่งรถบัสมา
เฮ้ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือ
เฮ้ย แดน
เฮ้ย
แดน
เจอพี่เบมพี่แต่งหัวเปล่า
แล้วแดนมาเที่ยวเหรอ
ผมเหรอครับ
เออ
เขาจ้างมา จ้างมา
จ้างจ้างมาทำไม
จ้างเป็นตัวช่วย
จริงเหรอ
จริง
อ๋อตัวช่วยที่พี่ตุ้ยบอกเมื่อเช้า
เออ
นี่พี่ดีใจจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
จริงๆเกิดบีมกวีและแดนวรเวชเฮ้ยร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
จริงป่ะ
อ่ะถูกใจอีกและวายมันคนละงานแล้วครับคุณก้อยจะมาฟังอะไรกันตอนนี้
ไปไม่ถูกเลยจริงๆแล้วอ่ะพี่ก็
ต้องให้ทางรายการเขาจ่ายจ่ายเราเพิ่มแล้วล่ะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตัวช่วยจริง
อ๋อมีค่าลิขสิทธิ์
เป็นตัวช่วยครับ
ใช่ไหมเนี่ย แล้วไหนช่วยไง
จะช่วยอะไรเราบ้าง
เรามีนี่เลย
ตอนนี้ทีมคุณก้อยและคุณบีมก็เหมือนเสือติดปีกหนูติดจันอ่ะไม่ใช่นะครับ <laughs> แต่ว่าคู่แข่งนะได้เจอตัวช่วยอย่างคุณแดนวรเวชเรียกว่าเป็นการกดดันทีมคุณปีเตอร์และคุณแอร์จริงๆล่ะครับเนี่ย
เรารีบไปห้องอื่นกันไหม
อ่ะไป เฮ้ยเร็วมัวแต่ดูเพลินเลยลืมหาเลย
เออใช่ไปเลย
ก็มัวแต่ถ่ายรูป สิบหก action เล่นอยู่นะสิครับแหมทำเป็นลืมเฮ้ย
โอ้ยโชคดีมากเลยนะที่ได้พี่แดน
ครับผม
พี่ได้แดนมา
มาช่วยอ่ะ
สบายใจได้ครับ
สบายใจได้ว่า
ผมคบกับแดนมันตลอดเนี่ย
ว่า ครับเป็นไงพี่
แดนช่วยเหลือผมอย่างดี
จริงปะคะเอ้ยเดี๋ยวเราเราหาที่นั่ง
ครับ
นุ่นครับ
เออตรงนั้น
โอ้โหช่วยแล้วมาบ่อยไง
เนี่ย แค่นี้ก็ช่วยแล้วว่ะ
เหมือนนะเหมือนมาก เฮ้ย เออแล้วทำไมเราไม่คิดตั้งแต่แรกมันต้องอยู่ตรงนักบอลนะ
นั่นน่ะสิ เราหาตัวช่วยก่อนเร็ว
ไม่ทันแล้วล่ะครับคุณปีเตอร์ตอนเนี้ยทีมคุณก็ทำได้แค่รีบๆแก้ปริศนาให้ทันก็แล้วกัน
โอ้ยสูงจังเลยอ่ะ
ตำแหน่งตัวอักษรที่มีจำนวนมากที่สุดมาดามทุสโซอ่ะ ที่นี่คือมาดามทุสโซถูกไหม
ครับ
อ่ะช่วยกันค่ะช่วยกัน
เฮ้ยนี่ไม่มีตัวอักษรอะ
ด้านนี้ค่ะพี่
เอ่อคุณแดนครับนี่ช่วยให้เสียเวลามากขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ช่วย
T จำนวนที่มากที่สุดก็น่าเป็น S ป่ะพี่แดน
S หนึ่งสองสาม
สาม
แล้วก็
เรามี A
อ๋อ A ด้วยอ่ะสองตัว
A หนึ่ง
S กับ A
A สามตัว S สามตัว
นั้นก็น่าจะเป็น
ปล่อยฉุบไหมปล่อยฉุบ
หรือว่าเขาเอาทั้งสองตัวเลยอ่ะเออเออเออเฮ้ยเราถ่ายรูปกันดีกว่า
แข่งคราวที่แล้วเราก็ได้ตัวอักษรมาสองตัว
เราต้องรีบส่งรูปเนี้ยคราวที่แล้วอ่ะเราก็ส่งรูปไปช้ากว่าทีมนั้นเราเลยแพ้แต่เราก็ไขปริศนาได้เหมือนกัน
อ่ะ S กับ A
โอ้โหเห็นสวยๆอย่างนี้ขี้ฟ้องเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เอาอ่ะอยากถ่ายด้วยอ่ะ
เอ้ยนั้นกล้องหน้าก็นะเฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวมันช้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทีมนั้นส่ง
โอเค
เฮ้ยหนูไม่สวยอะเอาใหม่ได้ปะ
โอ้โหเลยบอกรีบไง
แม่ผมว่าจะช้าก็เพราะคุณก้อยเนี่ยแหละครับปัดโธ่เอ้ย
ทีนั้นยังไม่ออกมาเลย
แหม่ประเดิมภารกิจแรกต้องถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับทีมของคุณ
แอบดูตรงนี้ดีกว่ามา ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เลยนะ มา
เช็คดูเลยมีอะไรบ้างเนี่ย
อ่ะเรียงก่อนเรียงก่อน
มันเขียนว่าอะไร
ตำแหน่งอักษรที่มีจำนวนมากที่สุดของสถานที่แห่งนี้ เอกับเอสพี่ถ่ายรูปกันมา
เอา
เฮ้ย อ้าว นี่ไงมาแล้ว
เย้
ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เป็นปีที่นิทรรศการมาดามทุสโซเริ่มมาจัดแสดงหุ่นขี้ผึ้งในเอเชีย ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งในวงการฟุตบอลนำทีมให้ได้ดับเบิลแชมป์ คือพรีเมียร์ลีกและเอฟเอคัพในปีเดียวกันเขาคนนั้นคือใครและนำทีมใดคว้ารางวัล
พรีเมียร์ลีกและเอฟเอคัพในปีเดียวกันเขาคนนั้นคือใคร ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ความหวังอยู่ที่ตัวช่วยแล้วครับคุณแดนตอบเลยครับตอบเลย
แดนต้องรู้แน่
การฟุตบอล
ไอ้นี่ป่าวะเอ่อ
เกือบยี่สิบปีแล้วเหมือนกันนะ
อาร์แซนเวนเกอร์ป่ะ อาร์เซนอลฮะ
โอ้ตาย
เราว่าใช่เพราะว่าอาร์แซนเวนเกอร์เป็นเป็นชาวฝรั่งเศส
ใช่
ใช่ แล้วก็อาร์เซนอล
อืม
ทีมนี้และ เอฟ เอ ครับ
ที่ได้ เอฟเอ
เ
คัพแต่เราไม่เราแค่ไม่แน่ใจว่าเขาได้ทั้งสองอย่างหรือเปล่าแต่
อืม
ได้ได้ได้ครับ
ว่า
double แชมป์
ได้ใช่ไหมคะ
ตกลงคุณแดนนี่มาช่วยหรือแค่มาเอออครับเนี่ย
ไม่ไม่ได้ช่วยเลย
นั่นไง
ช่วยยืนยัน
คนนี้คิด
ใช่เลยชัวร์
คนนี้คิด
เออพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์ได้
จริงๆแล้วให้ก้อย
เล่นคนเดียวก็ได้
แข่งคนเดียวก็ได้
นั่นน่ะสิครับ
จริงๆนะ
ไม่ได้
เก่งมากเลยอ่ะก้อยอ่ะ
กลับมาที่ทีมของคุณเบอร์เกอร์อาคุณปีเตอร์กันดีกว่าครับไขปริศนาไปถึงไหนกันแล้ว
เขาคนนั้นคือใครและนำ ทีมใดคว้ารางวัลนี้
พี่จำไม่ได้พี่ยังไม่เกิดอ่ะหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดอ่ะ
แอนแกนก่อนแล้วเลย หนึ่งเก้าเออ เอาเอาเป็นคนท้องถิ่นนะ
มองซ้ายมองขวาครับเอาถามคนนี้แหละ
ต้องอย่างนั้นแหละ ถามคนขายนี่ดีกว่า
คนนี้จะรู้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้แต่อยากสั่งเบอร์เกอร์
สงสัยจะหิวจนตาลายครับเลยคิดอะไรไม่ออกต้องกินเอาแรงก่อนว่าแต่ว่าจะเอาแต่สั่งอาหารจนลืมว่าทำภารกิจอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ท่องเที่ยวกัน หมดเลย
Two quarter pounders beef burgers.
อ่ะนั่นไงห่วงกินนั่นคำถามแล้วครับคำถาม
ใช่อ่ะผู้จัดการทีม
And um, do you know anything about football?
เออยัง ไม่ลืมดี
A little bit.
มากครับ
Who was the person in charge of winning the, the double championship in nineteen ninety-seven? They won the Premier League and the F A Cup. Yes. เป็นคนฝรั่งเศสก็ต้องเป็น
ใช่ ผู้จัดการ ทีมเขาเอาซื้อ
It was a French guy.
กล้องมา
Who? Arsenal. No, but what's the name of the guy? Arsenal. Arsene Wenger. Okay.
แม่คราวที่แล้วก็รอดมาได้เพราะคนขายถั่วคำถามนี้ก็รอดมาได้เพราะคนขายเบอร์เกอร์ถ้าทางทีมนี้จะถูกโฉลกกับของกินนะครับเนี่ย
เอ้ย แต่ว่านานมากเลยนะ nineteen
มันเป็นเขาบอกว่าเป็นผู้จัดการมี
ใช่
มีโค้ชทีมอยู่คนเดียวที่เป็นฝรั่งเศส
อ๋อ คนเดียวใช่ไหม
อ่าก็มีคนเดียวที่เป็นฝรั่งเศสแล้วก็เป็นให้อาร์เซนอลก็ต้องใช่
ใช่แล้วครับสุดยอดผู้จัดการทีมอาร์เซนเวนเกอร์เป็นเจ้าของตำนานสถิติฟุตบอลในฐานะผู้จัดการทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลหลายเรื่องที่เจ๋งๆก็คือเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่สามารถคุมทีมลงเล่นแล้วไม่แพ้ทีมใดในลีกเลยทั้งฤดูกาลทั้ง เอฟ เอ คัพและพรีเมียร์ลีกถึงขนาดที่เดวิดดีนอดีตรองประธานสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลกล่าวสรรเสริญไว้ว่าฟุตบอลของแวงเกอร์เป็นฟุตบอลในแบบฉบับที่ไม่เคยมีในดาวดวงใดมาก่อน
มาแล้ว
เป็นเสียง
ยินดีด้วยนะครับ ผมจะส่งคำถามผ่าน WeChat เช่นเดียวกัน
ส่งพิกัดมาทาง WeChat
เสียงใครเนี่ยครับ
เสียงพี่ตุ้ย
เสียงพี่ตุ้ย
ซึ่งไหนเหรอ
พี่ตุ้ยธีรภัทร
รู้แหม
ไหล่ซ้ายของเทพแห่งความรักวีนัส
วีนัสนั่นมันซิปครับเอ้ยไม่ใช่เทพแห่งความสวยงามต่างหากล่ะครับคุณ
ไปหา
ไหล่ซ้าย
ก้อย
เทพแห่งความรักคือวีนัส
ของเทพแห่งความรัก
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่
คิวบิด
เทพแห่งความ
หรอ
คิวบิด
รัก
คิวบิด
คิวปิดคิวปิดแล้วคิวปิดอยู่ไหน
ผมอยู่ออกฟอร์ดมาสี่เดือน
แต่ว่าที่นี่คือลอนดอน
อ้าวจริงเหรอแย่แล้ว
เดี๋ยวก่อนอันดับแรกคือ
หัวเราะแล้วน้ำตา
แย่แล้ว
เราจะรอดกันใช่ไหมอ่ะ
ไม่เคยเห็นรูปปั้นของเทพแห่งความ มี
รูปปั้นวีนัส
เฮ้ย องค์ลงแล้ว
อะไรหรอ
องค์ลง
อยู่ไหนอ่ะ
อะไร ถ้าไม่โดนนะถ้าไม่โดนนะถ้าพูดมาแล้วไม่ใช่นะ
อีรอส
ฮะ
รู้จักอีรอสป่ะครับ
อีรอส
เป็นเป็นอีกเป็นเป็นศัพท์อีกอย่างหนึ่งของ คิวปิดอะคือตัวเดียวกัน
ที่คุณแดนพูดมาน่ะถูกต้องเลยครับเทพแห่งความรักหรือที่เรารู้จักกันว่าคิวปิดมีอีกชื่อหนึ่งว่าอีรอสนั่นเองสมกับที่เป็นตัวช่วยฟ้าประทานจริงๆเลย
อ่ามาแล้ว That's it.
I think I think it's correct.
Well, it's like a voice message.
ยินดีด้วยนะครับ ผมจะส่งคำถาม
That's right.
ผ่าน WeChat
Thank you.
Thank you very much.
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราเบอร์เกอร์แล้วเดี๋ยว ไปเลย
I will be back for buy more.
Yeah.
Okay?
<laughs>
Okay, thank you.
แอร์ลองฟังสิเขาพูดอะไร
แอร์ฟังเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับรับเบอร์เกอร์ก่อน
ไหล่ซ้ายของเทพแห่งความรัก เฮ้ย สถานที่ต่อ ไปที่ที่
It's it's a Thai T V show.
เอ่อไหล่ซ้ายของเทพแห่งความรักคือสถานที่ต่อไปถามเขาเลยเทพแห่งความรักคือวีนัสหรอ
ไหล่ซ้ายเหรอ
Thing about the goddess of love, the sculpture here around here.
จอชคุณเคยเห็นรูปปั้นที่ว่าบ้างไหมคะ โอ้ที่รักผมก็เดินอยู่กับคุณเนี่ยถ้าคุณไม่เห็นผมจะเห็นได้ไงล่ะซาร่า ขอโทษนะจ๊ะสาว
Okay, okay, thank,
น้อย
okay, thank you very much.
ไหล่ซ้ายของเทพแห่งความรัก ต้องมี left shoulder เหรอ ครับเดี๋ยวคิดไปด้วยคิดไปด้วยดีกว่า
ในเมื่อไร้ตัวช่วยก็ต้องคิดหนักกันหน่อยละครับไม่แน่
ไหล่ซ้าย
left shoulder.
นะครับกินไปคิดไปอาจจะรู้คำตอบก็ได้ต้องมาเอาใจช่วยทีมคุณปีเตอร์กับคุณแอร์กันต่อในช่วงหน้าแล้วล่ะครับ